เด็กๆเตรียมตัวที่จะ
ตัดต้องของผู้ภาษาเนี่ย
แดนชายเนาะ บรรยากาศที่ฟุตบอลนะวันนี้นะมีหลายทีมอยู่มั้ง
ขอท่าเรียบรู้ เรียบจะฟังไม่ใส่
นะครับ ด้อมเอพีเหมือนเดิมนะวันนี้ทอดไก่นะครับพี่เต้นะครับสวัสดีเต้ <laughs> ทีมงานนะครับพี่น้องข้างในเขาอยู่ ทีมงานเรานะครับ
แต่สร้างค่ะ
รีบมาซิดอะไรนี่ <laughs> รีบมาซิดใช่ไหม บรรยากาศนะครับ สนามบอลวันนี้นะ ที่สนามทูบาเตมีพี่น้อง ทูบาเตมี โอ้น้ำเมียคอย ขี้ข่าวน้องพ่อง ขี้ข่าวหรอปะ สวัสดีครับ
เมียคือถอดแทนลูกของไผ่นี่
<laughs> จากด้อมเอพี ถ้ามันตลาดบันบางร้ายเลยงามเลย
มีทุกอย่าง
ของกิน ต้นขายตลาด
มันแห้ง
ทีมงานนะครับ โอ้มีหลายทีมทีมยิงมานี่ โอ้แสบปะนะท่าปุ่น
เฮ้ยเอาไปเอาไปนี่หัวปัวปัวเถอะ
พ่อ พ่อเงียงอยู่ดอกมือนี่
เออ
รีบมาสิไทยนี่
พอหนวดขึ้นไหนเด้อพ่อเอียง รีดมาสิบเลย
เออ
ตกหมอนดิพ่อเอ้ย
บรรยากาศบรรยากาศ นี่อ้อนนี่เดี๋ยวมาเข้ามาล่ำปะเชื่อมาล่ำบ่อยๆใช่ไหม ขอบคุณครับ สนามกองทัพอากาศนะครับผมซูบะเดมีนะครับเจอกันได้คืนนี้วันนี้นะครับ ทีมบอลนะ นักบอลนักบอลนะครับนักบอลเยอะแยะเลยนะนักบอล เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะฮะ นะ
ขอบคุณบ้าน FP นะคะดัม FP
ด้อมเอพีนะครับผม เบิ้งเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มน้ำของข้าว
เครื่องดื่มเยอะเลยนะครับ
อ๋อมันมีแรงอะไร
นะครับผมเครื่องดื่มกระป๋องเครื่องดื่มเป๊ปซี่นะครับพี่น้องแบบไม้นะครับ เบาๆนี่เบา น้ำแข็งนะครับ พร้อมยังลูกพร้อมยัง
สวัสดีค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ทีมหญิงหลายทีมเลยเนาะ
สามทีม
สามทีมหมอแข่งกันบ่เจอกันเบิดบ่ เจอกันหมดมั้ง บรรยากาศนะครับผม โอเคนะฮะ เออ แบบไรวะ โอ้ย ย่อย่อย่อ เดี๋ยวบังเด็ดๆ ย่อ โอ้ สุดเด็ดๆ บาย วันไหน นักออฟฟิศ นักออฟฟิศ
แม่น สมหน้าสมตาเด้อมื้อนี้
ตาสาธุเป็นไงก็
ฮะ
ตาสาธุเป็นไง
เว้ย
ไม่บอกว่า
ก็ได้ยินแต่เสียง จะมากล่าวว่าเบิ่ง
เกิด 10 เที่ยก็ยังเห็นบักตาสภาพ
อันนั้นถังอะไรนะ
อันนี้ถังเปล่าครับ ถังเปล่า
มันตาสาธุไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืน ได้ยินข่าวว่าป่วนหมู่เบิดบ้านพักเลยเมื่อคืน
โอ้ย ข่อยต้องไปเอาลงแฮง ย่านถืกดังมันอยู่ หาดังมันซะเนาะ ดอกหาดังมันหักซะเนาะปะ
เมาผู้เดียวเมี้ยน 10 คน
บ่เคยเห็นมันเมาปานนี้จักเทื่อเด้ บ่เคยเห็นมันเมาปานนี้จักเทื่อเด้
ทิ้งตัว
มันก็เมาแบบ
มันอกหักมั้ง
เออ
อกหักจากเมียหรือเปล่า ไอ้ต้า
น่าจะ
ยังไม่ถึง
โอเคนะครับ เจอกันนะครับ